สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พี่น้องปองไปนะครับพบกับช่อง บ่าวแป้นซาวนะครับกำลัง ขับไปงานนะครับตอนนี้ พร้อมลดลง จาก บาท เบาเบานะครับเบา เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ สั้นนะครับทางมันสั้นเบา เบาเบา หยอดเลยหยอด อ่านะครับไปไป สูงๆมันมัน เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับกับชุดใหญ่เช่นเคยนะครับทีมงานบ่าวแป้นซาวนะครับ งานแรกแหกมาเปิดฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับฝากไว้น้ำเนเด้อพี่น้องนะครับมีบุญมีงานนะครับ ชุดหน่อยชุดใหญ่ นะครับ วันนี้ได้อนุเคราะห์จากรถ Big C Music นะครับได้มาซอยขอบคุณโซเฟอร์นะครับ เบาขาวนะครับ ของทีมงานนะครับได้ ออกมา ซอยนะครับมื้อนี้บัตรนกแค่ใหญ่หมู่สิบสองขอบคุณเจ้าภาพเก่านะครับ เจ้าภาพที่คิดน้อยคิดถึงนะครับที่ให้ความมั่นใจเด้อพี่น้องครับสำนักงานหมอลำบ่าวแป้นธุรกิจบันเทิง ได้ไปรับใส่พี่รับใส่น้องนะครับ คือเก่าคือเดิมนะครับระบบเสียงมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ บ่เคยทำให้เจ้าภาพผิดหวังนะครับ <coughs> เอ็มเลยพี่น้อง เบาแล้วครับเบา ผมชุดใหญ่นะครับพร้อมเดินทางแล้วพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีสบายสุภชัยชัยชาญนะครับน้องชายนะครับ สวัสดี สุกัญญานะครับพุ่มพวงบอกสวัสดีสุรินทร์นันทพันธ์นะครับ โปรโมเตอร์นะครับเบอร์ <laughs> ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อนี่พร้อมแล้วล่ะอ่ะ พร้อมชุดใหญ่นะครับเต้นโลอาญาพี่น้องนะครับวันนี้ ฝากติดตามในช่อง YouTube นำเด้อนะครับ เพราะว่าไพ่ที่พ่อใดไลฟ์สดย่ำขึ้นของนะครับ กาต่างกล่องบ่มีนะครับอยากไปหอนงานเขาจะสิไล่ให้เบิ่ง นะครับ มื้อนี้ วันนี้ใส่ power หาหก หก หาเจ็ดแท่นนะครับเจ็ดแท่นหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแท่นนะครับ กับชุดเครื่องปรุงสองชุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับชุดใหญ่ เอาพร้อมนะครับเดินทางออกสู่จากสำนักงานนะครับ เมื่อนี้เปิดป้ายใหม่ได้พี่น้องนะครับ <laughs> เปิดป้ายมาใหม่ อย่าพี่น้องลืมนะครับก็เลยว่าเฮ็ดไว้ ยามพี่น้องมาบุญมางานคิดพ่อคิดถึงนะครับจัง ได้จดเบอร์โทรศัพท์เอาไว้เด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณผู้ประสานงานอีกเทื่อนะครับ <coughs> เสร็จจากงานนี้พ่อพี่น้องทางบ้านน้องริปี้นะครับ ตำบลหนองไห้นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณอานะครับ เจ้าอาวาสนะครับอาผมเองนะครับ ท่านใดเป็นเจ้าอาวาสทางวัดหนองรีปี้ผู้ประสานงาน มาหานะครับ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดพี่น้องนะครับต่อเลยนะครับ ทีมงานนั้นยังว่างยาวเด้อนะครับบุญผาป่านะครับกฐิน นะครับ ปีนี้บุญปีใหม่ นะครับ ปีใหม่ก็ว่างนะครับว่างร้ายนะครับช่วงนี้ว่างสุดๆนะครับ สวัสดี ผู้ใดน้อนี่ <laughs> วันนี้ลงไฟสิบห้าลักนะครับลงไฟสิบห้าลัก ให้พ่อพี่น้องเข้านะครับได้ ส่องสว่างทางเนื่องจากทางเพิ่นได้ปิดไฟนะครับช่วง ฤดูเขา ทองฤดูเขาม่านนะครับเขาทองเด้อพี่น้อง สบายดีครับสบายดีทุกท่านนะครับ กดแชร์เด้อพี่น้องนะครับกดแชร์นำแน่ เพื่อ เพื่อว่าให้ มันขยายออกอีกจักหน่อยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ยังรับงานอยู่คือเก่านะครับฝากกดแชร์ด้วย กดแชร์เขากลุ่มนำก็ดีคือกันพี่น้องนะครับ <laughs> กลุ่มนี้นะ เมืองจันทน์เนี่ยบ้านเฮานะครับฝากนำแน่แล้วก็กลุ่ม มีหมอลำนะครับเมืองจันทน์ภูศรีอุทุมพรนะครับ ไว้ทุกท่านนะครับฝาก กดแชร์นำเนเด้อพี่น้องนะครับ เพื่อสิได้ ขยาย ให้พี่น้องได้ฮู้นะว่ายังรับงานคือเก่านะครับถึงแม้ผมสิบ่ได้อยู่บ้านก็ยังรับคือเก่าได้พี่น้องนะครับตอนนี้ <laughs> เจ้าภาพเก่าโทรหาก็เพื่อสิบ่ได้ผิดหวังนะครับ เพื่อสิบ่ได้ เป็นปีงานแรกนะครับเปิดฤดูกาลนะครับเปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาลหกสามหกสี่นะครับปีหกสามหกสี่เฮ้านะครับ ทีมงานไปสามคนนะครับ เท่านี้เอาอยู่นะครับสามคน สบายมาก เต็มเลยพี่น้อง เอาเหนียวสิน สวัสดีห้าท่านนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับสุคนนะครับที่มาซอยเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณ สุหมองสุบอนนะครับขอบคุณเจ้าภาพสุหมองสุบอนขอบคุณมิตรหมอแคนแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ นำทีมโดยบ่าวแป้นซาวด์นะครับสองพันสิบ สองพันยี่สิบนะครับบ่าวแป้นซาวด์หรือหนึ่งบ่าวแป้นหนึ่งซาวหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ บ่บ่โอ้เกือบหอดอันนี้เว้ย เตะมาเนี่ย บ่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  โอ้ยมาพอรถโรงพยาบาลบ่ได้เป็นหยังเนาะพี่น้อง โซโป ครับโลโบเมืองจันทน์นะครับโลโบเมืองจันทน์ ตรวจพี่น้องตรวจ ตอนแรกเจ้าภาพว่าวันที่ วันที่แปดนะครับไปเอามา ฮะ ก็โตเกียวงานแท่น บุญกระถิน คำพูดบุญมังสังกะสี สุดโศกมันมาน บัวระวังสายไฟข้างเทิงเด้อนาย บัว ระวังสายไฟเทิงเด้อเพราะว่ามันสูงแห้งนี่ เออตัวนั้นเออระวังนะ ไปไป ไปบ่ยังดอกพวกใหม่ สวัสดีสองท่านนะครับ สองท่านสองคนนะครับ เบาไก่ โอ้ยลูกน้องสร้างน้อมมาด้วยนี่ อยู่กับสร้างน้อมบ่ เอาบาสบ้านเนี่ยนะเขาเขาได้เครื่องไป
ฮะ
ว่างานบาสบ้าเขาได้เครื่องไป
บ่ฮู้แล้ว
คำถามเบื้องบุญ
ขับรถเอาแวะเบิ่งลูกเบิ่งเต่าแน่
สมัยดีหนึ่งท่านนะครับอะไรเนาะหนึ่งท่านเนาะ สวัสดีสวัสดีเนาะ ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับทีมงานบ่าวแป้นซาวด์นะครับ เก่าเก่า สบายดี สวัสดีสี่ท่านนะครับ สวัสดีสี่ เกิดไผโอ้ ตูระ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  ฮะ เรือ น่ะบุญทันว่างแล้วช่วงนี้ กี่ตั้งลึงอ่ะ
ขอแค่เบอร์โทรเนี่ยนะ
เบอร์โทรบ่
เขาไม่ได้บอกให้ตัวไปเขาขอ
หากเขาไปในเฟซนั่น
เฟซโทรศัพท์เล่นไม่ได้เข้าไปในเฟซอะไรล่ะเอาเบอร์
ตรวจต่อครับตรวจต่อบางหนึ่งไฮเบอร์ สร้างไฟ ไฮเบอร์สร้างไฟ ตรวจต่อเลยลองมาไว้ เอาเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มาทีมงาน นี่คือเส้นทางไปบ้านน้องแคนใหญ่นะครับออกจากบ้านน้องแคนน้อยไปบ้านน้องแคนใหญ่เป็นว่า ครับสองเด้อ สบายๆนะครับงาน บ่ได้ ซีเรียส ก่อนแล้วมั้ง ก่อนแล้ว บ้านได้กันแน่บ้าง ว่า ว่า เนี่ย ก็สุดนะครับบ้านของแค่ในหมู่สิบสองนะครับ หลานผู้ใหญ่ไกลสั่งต้องลองทางเด้อหลานการเสียง มาแล้ว ไปแล้ว โรงเรียนบ้านเรียน การเต้นออกนอกอีก โอ้เพิ่งกินทาง นี่ว่าเขานี่เลย เดี๋ยวจะให้เพิ่นเอารถออกอยู่ ถึงแล้วครับ พี่น้องผม ถึงแล้วแต่แต่แต่ แต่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  เออ
ว่างตู้กันบ่
มองรถปิกอัพนี่แล้ว มองรถปิกอัพดิ มองรถปิกอัพนี่แล้ว
ถอยรถออกบ่
โอ้ เดี๋ยวทางนี้เอาออกครับ นักว่าทางแล้วนี่ โอ้ยทางย่างบางต้อย รถจักรยานไฟนอนี่ โอ้โหแล้วกินทางหลายอยู่ที่นี่เนาะ กินทางเอา
ตั้งมันเลยเอา หนาเอาหนาตู้เลย
เอาปิกอัพบอกก่อนแล้ว
แล้วจะข่าวทางไหนล่ะแปะ
นี่เหรอลงนี้ได้ดีเหรอ
บอกว่าอันนี้มองขยายตัวนั้น
ตู้ตัวเองตั้งไหนตู้
ขยายนะ
เออนี่ก็มองนี่บ่
พระพิธีแล้วอยู่ใส่
นี่นะนี่แต่ว่าน้ำอาตรงนี่เหรอ
โอ้ละอาสง เฮ้ยตัวจะไปตั้งเฮือนเอาชิวบ่หมอขยาย เล็กน้อย บ่หมอขยายบ่เกี่ยวได้หมอขยาย
โอ้
แล้วจะลงมองนี่บ่
ฮะ
เอาลงมองนี่บ่เอาเก้าอี้เอา
มันสิเกะกะเขาบ่หรือจังใด
นี่ล่ะว่า
นี่หลังนี่ล่ะเออนั่นเบิ่งเบิ่งมันนั่น
มึงนี่นะ
ขยาย
มันสิติดพระโพดแล้ว
ได้ หมอขยายบ่มีปัญหา บ่แม่นตู้
เอาลงแค่นี้บ่
บ่แม่นตู้ แม่นบ่
<laughs> ฮะยาปักต้อยด้วยนั่น ไป โอ้ยมันเฮียนเขา เออ เขาเฮียนเจ้าภาพหมดแหละนี่แม่นหมดตึ้ง มื้อนั้นเปิดอยู่ มันเฮียนเขาเข้าไปหาไหน แต่ว่ามันสิติดรับพิธีเขาจักหน่อย พอดีอยู่ไกลพระอยู่
มันมีโฮมหน่อยมันสิเป็นหยัง
บ่มันบ่มีเฮียนเขามันเดี๋ยวเขาสิว่า เขาแม่นตั้งตู้อยู่นี่เขาแม่น ถ้าตั้งตู้อยู่หม้องนี้เนี่ยมันวางขยายหม้องนี้ได้เลยมันสบายๆบ่ได้ฮกเขา เนาะเออ
แล้วแต่สิว่างว่างนี่ก็ได้
เออนั่นติจังหวะนะ
ตั้งนี่ว่างเสียง ตั้งเครื่องเสียงอยู่นี่บอก
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งสถานะว่า เออ เอาหม้องหันมาติดพระเนาะ ติดพระบ่ในหัน เอาแล้วบ่เอาวางนี่ละ บ่หยังดอก เฮาหันหน้ามาทางพี่เอา ตั้งย้ายไปนี่ ตู้เอาลงอยู่มองรถมอไซค์ ไว้ใกล้มันสิหนวกหูไทบ้านเขา เดี๋ยวบ่เบียดเบียดอยู่ ทำนี่กันเด้อพี่น้อง